น่าทานมากเลยค่ะ อันนี้ค่ะ คนทำนะคะ ฝรั่งมาเข้าแถวรอเลยนะคะ อืม ว้าว สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พวกเราจะไปร่วมงานสวัสดีไทยแลนด์ที่ศูนย์วัฒนธรรม เอเชียแปซิฟิกเซ็นเตอร์ในทาโคมานะคะ นี่ก็เป็นงานของคนไทยที่จัดขึ้นมาเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมของเมืองไทยค่ะ คนเยอะนะคะ โอ้โห ดูบรรยากาศของงานค่ะ มีขนมครกก๋วยจั๊บ ว้าว แล้วอะไรอีก อือหือ โอ้ฝรั่งหล่อ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปในงานด้วยนะคะ เออเหมือนเคยเจอที่ไหน <laughs> แต่จำไม่ได้ อ๋อเหรอฮะ พวกเรามาถึง สิบเอ็ดโมงสามสิบนาทีนะคะ สวัสดีไทยแลนด์ คนเยอะนะคะ เดี๋ยวเราดูรอบๆหน่อยนะคะ สวยมากเลยอะวันนี้ I don't know <laughs> มีขนมครกด้วยนะคะ Yeah. Perfect. ว้าว อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวเรือ เนาะ ข้าวขาหมู Perfect ไม่คิดเลยว่าคนไทยเยอะมาก ว้าว โอ้ย อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ย ขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะคะ จ่ายเป็นดอลลาร์นะคะ
ที่อันนี้มีอะไรตักกิน
อุ้ย Fried banana นะคะ ขายสิบเหรียญหมดเลยอ่ะ อ่า แล้วก็ร้านนี้มีอะไรขายบ้างคะ ร้านนี้กำลังปิ้งอยู่ <laughs> โอเค I saw the พี่แหม่ม over there.
Okay.
Here.
สวัสดีค่ะ อุ้ย
ไปยังไงนะ
อุตส่าห์แบบ
มายังไง
เพิ่งมาถึงเมื่อ
เมื่อกี้เหรอ
ไม่นานเมื่อกี้นี่เองค่ะ
โอเคไม่เป็นไร
Super busy today.
<laughs> อันนี้เจ้าของลูกทุ่งลูกทุ่งไทยนะคะเพราะเราเคยไปร้านอาหารเขามานะ ว้าว คนไทยเยอะมากเลยอ่ะ อันนี้ร้านนี้ทำขายอะไรบ้างเนี่ย ขอดูแป๊บนึง เออเออ but here is ผัดไทย
Oh, delicious.
โอ้ย อ่า เราชิมหนึ่งไม้นะคะ โอ้ น้ำจิ้ม ดูแล้วรสเด็ดนะคะ ว้าว ไม้ละห้าเหรียญนะคะ อันนี้เราก็จ่าย ค่ะ นี่ค่ะ อ่า ชิมชิมชิม <laughs> Not bad, right? It's yummy. อันนี้
It's a little tough, but
ปลาหมึก อืม
spicy. A little tough.
อร่อยมาก
If you want.
พี่เอานี้ค่ะ
เอาเป็น combo ไหมคะ หรือว่าเอาแค่อันนี้
อันนี้ของเราคือข้าวราดพะแนงกับ
And we need a drink.
กะเพราหมูใช่ปะกะเพราไก่เหรอสิบเหรียญนะคะ อ่าอ่าขอบคุณมากค่ะ น้องน่ารักมากเลย
I want one of those. Uh, I saw a chicken leg earlier.
ไก่ ทอด อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไทยไอซ์ทีที่นี่นะคะ เข้าแถวค่ะ อ่ะ five dollar
How much we owe her for the?
ใช่
กินแล้วอย่าฉี่ออกนะ
กินแบบทุรักทุเรนมากนะคะ เพราะว่าไม่มีโต๊ะเอา เหนียวค่ะ นั่งบนโต๊ะ กินกับพื้นอย่างนี้ละค่ะ ไก่ทอดก็สิบเหรียญนะคะ ข้าวราดแกงก็สิบเหรียญนะคะ แล้วก็ นี่ห้าเหรียญค่ะ เฮ้ยไก่ทอดเขาอร่อยมากเลยอะนุ่มนะคะ
Uh-oh.
ไม่มีโต๊ะค่ะ ก็เลยมายืนกินกันที่นี่นะคะ ตรงสวนนี้นะคะ
Not bad.
ส่วนร้านค้าต่างๆเนี่ยอยู่มุมนั้นนะคะ พอดีฝรั่งเขานั่งกับพื้นไม่ไหวค่ะ เพราะตัวเขาอ้วนนะคะ กินกันอย่างนี้นะคะ โอ้ยพะแนงนี่อร่อยนะคะ กินเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้างานไปดูเขาแสดงค่ะ ส่วนใหญ่คนก็จะนั่งกินในสวนนี้แหละค่ะ ไป <laughs> อันนี้จะเป็นบรรยากาศอีกห้องหนึ่งนะคะ มีพวกของไทยๆหน่อยค่ะ ขายนะคะ แล้วก็เสื้อสวัสดีไทยแลนด์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้า อันนี้จะเป็นชุดไทยนะคะ อืม สวยน่ารักมากเลย โอเค ส่วนตรงโน้นนะคะ จะเป็นมุมที่สาธิตการทำอาหารไทยค่ะ
You cut it down the side like this before you peel it.
Me with that. So um, since we have two menus today, I'm going to and put in that bamboo sticker steamer. Which I like this shape, and you also find in the Asian market. It's in different shape as
So it takes a little planning, but low effort afterwards.
yeah. I'm gonna put on here and on hand heat. Um, the shrimp shell that I peel off, and I have here.
ทำเสร็จแล้วนะคะ
Silverware at the end, so if you want to
It's almost fifteen minutes yet.
เดี๋ยวเราไป ดูโห น่าทานมากเลยค่ะ
น่าทานมากค่ะ
อันนี้ค่ะ คนทำนะคะ
Look at that.
<laughs>
So fresh.
โอเค try
The, the
อ๋อ ฝรั่งมาเข้าแถวรอเลยนะคะ ดูสิ
และชุดต่อไปนะคะเป็น
ว้าว
ต่อไปก็เช่นเดียวกันค่ะ ของกลิ่นอายในวัฒนธรรม มีวัฒนธรรมของการรับผ้าอินเดียเข้ามานะคะ นะคะซึ่งจะเป็น ส่วนผ้านุ่งก็ยังคงเป็นผ้าลายอย่างที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยเรายังคง นะคะ
Come on, come on. Woo! ฝรั่งมาแล้วฝรั่งมาแล้ว กรี๊ดดังๆหน่อยนะ คนมีอายุ น่ารักอ่ะ ยิ้มสวยๆ โอ้สวยงาม
งานสวัสดีไทยแลนด์ที่ชาวไทยจัดขึ้นณเมืองทาโคมารัฐวอชิงตันเนี่ย ถือว่าจัดได้ดีและก็สนุกมากนะคะ ต้องขอบคุณคณะผู้จัดที่ใส่ใจในทุกรายละเอียด ทำให้ทุกคนเนี่ยหายคิดถึงเมืองไทยนะคะ และที่สำคัญคือได้เผยแพร่วัฒนธรรมไทย และอาหารไทยสู่สายตาชาวโลก งานนี้สนุกแค่ไหน ทุกคนฟังเสียงดิฉันดูค่ะ วันนี้เสียงแหบเลยนะคะ เพราะเมื่อวานเนี่ยกรี๊ดหนักจนฝรั่งตกใจค่ะ ที่ดีใจที่สุดก็คือ ได้พบปะกับพี่น้องชาวไทย ได้กินอาหารที่คุ้นเคย ได้ร่วมสนุกกับทุกคนเหมือนเป็นพี่น้องกันฮะ ปีนี้สนุกมากนะคะ หวังว่าปีหน้าเนี่ยเราจะได้มีโอกาสมาร่วมงานสนุกๆแบบนี้อีกนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ